กำแพงเงิน อยากเด็ดดอกฟ้านี้มาแนบครองเหลียวมองตัวพี่ อกเอ๋ยชาตินี้พี่คงสิ้นหวัง เพราะศรัทธารักเกิดจากใจ ปองรักน้องจริงจัง กลับถูกขัดขวางด้วยกำแพงเงิน ต่ำสักอย่างนี้ไม่กล้าเอ่ยคำฟังจำเพลงว่า หากปองดอกฟ้าคงพาเก้อเขิน ไร้สิ้นศักดิ์ศรีพี่ต่ำเพียงกาแล้วฟ้า คงเมิน ไม่กล้าจะเหินไม้ปองดอกฟ้า แม้นกำแพงแห่งไหน สูงไกลกว้างกัน มิเคยไว้วันขอ ยอมฟันฝ่า แต่กำแพงเงินสูงเกินศักดินา สุดสอยดอกฟ้า มา ครอง อยู่เถิดดอกฟ้าขอลาห่างไกล ร้าวใจสะอื้น พี่คงสุดฝืนระทมเศร้าหมอง น้องเลิศเลอล้วนส่วนพี่เสสัง ไร้ทั้งเงินทองสวาทขาดครองเพราะกำแพงเงิน อยู่เถิดดอกฟ้าขอลาห่างไกล ร้าวใจสะอื้นพี่คงสุดฝืนระทมเศร้าหมอง น้องเลิศเลอล้วนส่วนพี่เสสัง ไร้ทั้งเงินทองสวาทขาดครองเพราะกำแพงเงิน กำแพงเงิน ส่งความสุข